นะ สวัสดีครับพี่น้องชาวรักปลากัดทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเอา ปลากัดอิสานสายกัดขึ้นนะครับผมถ่ายบอยเบิ่งนะ น้ำจะแห้งครับผม ตัวนี้เป็นอิสานสายกัดนะครับ เดี๋ยว ตักให้ดู เอาพืชน้ำขึ้นก่อน ถ่ายแล้วปะ เฮ้ยน้ำคือขุ่นแล้วปะ ตั้งไว้ใส่ดี เดี๋ยว บ่อยังลึกครับ ดู เหี่ยว โอ้เพื่อนดู เอากล้องซูมเข้ามาครับ เห็นไหมครับ อย่างเยอะครับผมแต่ยังไม่โต น้ำมันแห้งครับผมก็เลยได้เอาขึ้น เดี๋ยวหาตัวใหญ่ให้ดู นะครับ สำหรับใครสนใจก็ สอบถามมาได้ครับผม ปลายังไม่ใหญ่ครับผม ตัวเล็กอยู่ เดี๋ยวถ้าตัวใหญ่เดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะครับผม เดี๋ยวขึ้นกลัวน้ำมันแห้ง ปลาติดไหมครับ ไม่น่าจะมี รกครับเพื่อนๆบ่อนี้ มากับตากล้องแสนสวยนะครับผมวันนี้ ดูครับ น้ำยังเย็นเลยครับ <coughs> หมดไหม <coughs> ไม่รู้จะได้สักตัวครับบ่อนี้ พ่อแม่พันธุ์เด็ดๆทั้งนั้นครับบ่อนี้ ดู ไม่ค่อยมีครับบ่อนี้ ไม่เหมือนบ่อที่แล้ว ไม่มีครับผม ตัวเล็กๆก็มีนะครับ เห็นไหมครับ ยังไม่ค่อยโตเลยครับ เดี๋ยวเอาขึ้นขุนนะครับ ถ้ามันใหญ่เดี๋ยวมีแบ่งครับเพื่อนๆ ปิดก่อนครับ เพื่อนๆดูหัวคอกนะครับผม อย่างสวยนะครับผมหางลายเลย ตัวโหดครับหัวคอกครับผม นี่ครับถ่ายตัวนี้ ล้างบ่อครับผม เอาสารสายกัดลงนะครับ นี่ครับ สารกีตาร์นะครับผม เหลือในบ่อนะครับ ของลายทั้งนั้นเลย เอาขึ้นให้ชม ครับเพื่อนๆถ่ายมาใกล้ๆ เห็นปะ
เห็น
สารกีตาร์นะครับผม ล้างบ่อครับไม่มีบ่อใส่ปลาแล้วปลาเยอะ เดินเจอของเก่าของดี น่าจะหมดแล้วมั้งผมว่า เดี๋ยวผมตัดไปตอนล้างเสร็จนะครับ โอเคครับเพื่อนๆจัดบ่อเรียบร้อยแล้วครับ จัดรีบๆครับ ดูปลาครับผม คลิปนี้จะได้ไม่ยาว ดูครับเพื่อนซูมมาใกล้ๆครับผม ยังเล็กอยู่เลยครับผม ดูลงอ่างนะครับผม หนาวครับผม ซูมเข้ามาใกล้ๆครับตากล้อง ดู หัวคอกก็จะใหญ่หน่อยครับ ประมาณสัก50-60ครับ เรียง หมดแล้วครับ เอาถังมาหน่อย ส่วน อิสานกีตาร์นะครับผม ใครสนใจก็ทักมาครับกับอีสานหน้างูครับผม ตัวนี้ไม่ใช่สายกัดนะครับ ดูครับตัวใหญ่ๆเลย ไม่เกิน100ครับผมทักมาครับทักมา นี่ สวยๆครับผม โอเคครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม